Kfir ซึ่งในภาษาฮีบรูแปลว่า ลูกสิงโต เป็นเครื่องบินขับไล่แบบหลายบทบาทที่อิสราเอลพัฒนาขึ้นในช่วงทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ซึ่งเป็นยุคแห่งการเปลี่ยนแปลงทางภูมิรัฐศาสตร์และการทหารอย่างลึกซึ้ง Kfir เป็นสัญลักษณ์ของวิศวกรรมการบินของอิสราเอลที่สะท้อนให้เห็นถึงความสามารถทางเทคโนโลยีและการพึ่งพาตนเองด้านยุทโธปกรณ์อย่างเต็มที่ ด้วยเงื่อนไขทางการเมืองและภัยคุกคามจากประเทศรอบข้าง อิสราเอลจึงจำเป็นต้องสร้างเครื่องบินขับไล่ที่มีสมรรถนะสูงด้วยตนเอง Kfir จึงถือกำเนิดขึ้นมาและเข้าประจำการในกองทัพอากาศอิสราเอลเป็นเวลาหลายทศวรรษ พร้อมทั้งถูกส่งออกไปยังหลายประเทศทั่วโลก Kfir ได้รับการออกแบบโดยอิงจากเครื่องบิน Mirage ห้า ของฝรั่งเศสซึ่งเดิมเป็นเครื่องบินที่มีสมรรถนะสูงอยู่แล้ว อย่างไรก็ตามหลังจากสงคราม หก วันฝรั่งเศสได้ประกาศระงับการขายอาวุธให้แก่อิสราเอล ทำให้อิสราเอลจำเป็นต้องพัฒนาเทคโนโลยีขึ้นเอง Israel Aircraft Industry หรือ IAI ซึ่งปัจจุบันคือ Israel Aerospace Industry ได้ทำการวิศวกรรมย้อนกลับจาก Mirage ห้า พร้อมทั้งปรับเปลี่ยนให้สามารถใช้งานกับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์และเครื่องยนต์จากสหรัฐอเมริกา หนึ่งในการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญที่สุดคือการแทนที่เครื่องยนต์อาตาของฝรั่งเศสด้วยเครื่องยนต์ General Electric เจ เจ็ดสิบเก้า ของอเมริกาซึ่งเป็นเครื่องยนต์เดียวกับที่ใช้ใน เอฟ สี่ Phantom นั่นเองการเปลี่ยนแปลงนี้ช่วยเพิ่มแรงขับและสมรรถนะของ Kfir อย่างชัดเจน แม้จะรักษารูปทรงปีกสามเหลี่ยมตามแบบ Mirage ไว้แต่ IAI ก็ได้เสริมความแข็งแรงให้กับโครงสร้างเครื่องบินเพื่อรองรับน้ำหนักและแรงขับที่เพิ่มขึ้นจากเครื่องยนต์ เจ เจ็ดสิบเก้า นอกจากนี้ยังมีการติดตั้ง canard บริเวณด้านหน้าของลำตัวเพื่อเพิ่มความคล่องแคล่วและลดระยะทางในการลงจอด ซึ่งเป็นการเพิ่มสมรรถนะโดยรวมของเครื่องบินให้สามารถต่อสู้ในระยะประชิดได้ดียิ่งขึ้น ด้านสมรรถนะ Kfir สามารถทำความเร็วสูงสุดได้ประมาณแมค สองจุดสาม ที่ระดับเพดานบินสูงสุดกว่า ห้าหมื่น ฟุตอัตราแรงขับต่อน้ำหนักที่ดีช่วยให้เครื่องสามารถเร่งความเร็วและไต่ระดับได้อย่างรวดเร็ว Kfir มีพิสัยการบินประมาณ เจ็ดร้อยหกสิบ ไมล์ในภารกิจต่อสู้และสามารถเพิ่มเป็น หนึ่งพันสามร้อย ไมล์เมื่อติดถังเชื้อเพลิงภายนอก ทำให้สามารถโจมตีลึกเข้าไปในเขตศัตรูและกลับออกมาได้โดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศ อย่างไรก็ตามรูปแบบปีกแบบเดลต้าแม้จะมีข้อดีในการบินที่ความเร็วสูง แต่ก็ทำให้ควบคุมได้ยากในความเร็วต่ำ ซึ่งเป็นข้อจำกัดที่อิสราเอลยอมรับเพื่อแลกกับความสามารถในการรบแบบหลายบทบาท ระบบอิเล็กทรอนิกส์ของ Kfir ได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่รุ่นแรกที่ใช้ระบบแบบแอนะล็อก จนถึงรุ่นที่ทันสมัยกว่าอย่าง ซี ศูนย์จุดสอง และ ซี ศูนย์จุดเจ็ด ที่มีเรดาร์ที่แม่นยำมากขึ้นระบบตรวจจับเป้าหมายและระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์โดยเฉพาะรุ่น ซี ศูนย์จุดเจ็ด ที่มีจุดแข็งจาก hardpoint ที่เพิ่มขึ้น และห้องนักบินที่ได้รับการออกแบบใหม่ให้ใช้งานง่ายขึ้น ระบบ เอช ยู ดี Head Up Display ตัวระบุตำแหน่งด้วยเลเซอร์ และระบบ Data Link ช่วยให้นักบินสามารถควบคุมภารกิจซับซ้อนได้ดีขึ้น Kfir จึงสามารถใช้ระเบิดนำวิถีด้วยความแม่นยำสูง และเปลี่ยนจากเครื่องบินขับไล่ธรรมดาให้กลายเป็นเครื่องบินจู่โจมอเนกประสงค์ ทางด้านอาวุธ Kfir สามารถติดตั้งอาวุธได้หลากหลาย ทั้งขีปนาวุธอากาศสู่อากาศเช่น เอ็ม เก้า Sidewinder และขีปนาวุธไพทอนที่พัฒนาโดยอิสราเอลเองสำหรับการโจมตีภาคพื้น Kfir สามารถบรรทุกระเบิดไม่ไกล ระเบิดคลัสเตอร์ระเบิดนำวิถีด้วยเลเซอร์จรวดและปืนใหญ่อัตโนมัติขนาด สามสิบ มิลลิเมตร ที่ติดตั้งภายในลำตัวได้น้ำหนักบรรทุกสูงสุดของอาวุธภายนอกอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน ปอนด์ซึ่งทำให้เหมาะอย่างยิ่งต่อการสนับสนุนภาคพื้นและภารกิจแทรกซึมลึก ในแง่ขององค์การปฏิบัติการจริง Kfir มีบทบาทสำคัญในกองทัพอากาศอิสราเอลตั้งแต่กลางยุค เจ็ดสิบ จนถึงปลายยุค เก้าสิบ แม้จะไม่มีการรบอากาศสู่อากาศมากเท่า Mirage IAI แต่ Kfir ก็มีบทบาทสำคัญในการโจมตีเป้าหมายในเลบานอน โดยเฉพาะในปฏิบัติการ Peace for Galilee ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง ความเร็วและความแม่นยำของ Kfir ทำให้เหมาะอย่างยิ่งต่อภารกิจโจมตีฉับพลันภายใต้สภาพแวดล้อมที่เต็มไปด้วยเรดาร์และระบบป้องกันภัยทางอากาศของศัตรู แม้ภายหลังจะถูกแทนที่โดย เอฟ สิบห้า และ เอฟ สิบหก แต่ Kfir ยังคงถูกใช้ในภารกิจฝึกและภารกิจรองเป็นเวลานาน อีกหนึ่งบทบาทสำคัญของ Kfir คือการเป็นเครื่องบินคู่ฝึกของกองทัพเรือและนาวิกโยธินสหรัฐอเมริกา โดยใช้ชื่อรหัสว่า เอฟ สองสิบเอ็ด เอ ใช้ในภารกิจฝึกการรบอากาศกับเครื่องบินจำลองศัตรู เช่น เอ็ม ไอ จี ยี่สิบสาม ประสบการณ์ของอิสราเอลในการพัฒนาเครื่องบินจำลองศัตรู รวมถึงความทนทานของ Kfir ทำให้เหมาะอย่างยิ่งต่อการฝึกนักบินสหรัฐ ซึ่งถือเป็นการยอมรับอย่างกว้างขวางถึงศักยภาพของ Kfir ในเวทีนานาชาติ แนวคิดการออกแบบ Kfir สะท้อนยุทธศาสตร์ทางทหารของอิสราเอลที่เน้นความยืดหยุ่นและการพึ่งพาตนเอง โดยเฉพาะในช่วงที่ถูกคว่ำบาตรด้านอาวุธ Kfir แสดงให้เห็นถึงความสามารถของอิสราเอลในการพัฒนาเครื่องบินขับไล่สมัยใหม่โดยไม่ต้องพึ่งพาการนำเข้าอย่างสมบูรณ์ ซึ่งมีผลต่อเนื่องในอนาคตกับโครงการอื่นๆ เช่นลาบี แม้โครงการหลังจะถูกยกเลิกแต่ประสบการณ์ที่ได้จาก Kfir ถือว่ามีค่ายิ่ง Kfir ยังถูกส่งออกไปใช้งานในประเทศต่างๆ เช่นโคลอมเบีย เอกวาดอร์ และศรีลังกา โดยเฉพาะในศรีลังกา Kfir มีบทบาทสำคัญในการต่อสู้กับกลุ่มพยัคฆ์ทมิฬโดยใช้การโจมตีแม่นยำด้วยอาวุธนำวิถี โคลอมเบียเองก็ได้ทำการอัปเกรดฝูงบิน Kfir ด้วยความช่วยเหลือจากอิสราเอล ทำให้สามารถใช้งานได้ต่อเนื่องถึงศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความยืดหยุ่นและศักยภาพขององค์การออกแบบเครื่องบินลำนี้ ในด้านการบำรุงรักษา Kfir ถือว่ามีโครงสร้างแบบ modular ทำให้สามารถเปลี่ยนชิ้นส่วนและอัปเกรดได้ง่าย IAI ยังมีระบบสนับสนุนภาคพื้นและการฝึกฝนบุคลากรที่ดีเยี่ยม เครื่องยนต์ เจ เจ็ดสิบเก้า แม้จะทรงพลังแต่ก็ต้องการการดูแลอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะในสภาพอากาศร้อนและฝุ่นมากอย่างในตะวันออกกลาง ห้องนักบินของ Kfir ถูกออกแบบโดยคำนึงถึงความสะดวกและความปลอดภัยของนักบิน กระจกห้องนักบินมีวิสัยทัศน์ที่ยอดเยี่ยมสำหรับการรบในระยะประชิดและการโจมตีภาคพื้น รุ่นหลังมีระบบ HOTAS Hand on Throttle and Stick ช่วยให้นักบินสามารถควบคุมระบบต่างๆ ได้ โดยไม่ต้องปล่อยมือจากคันบังคับ เบาะดีดตัวของมาร์ตินเบเกอร์ที่ใช้ใน Kfir มีความสามารถแบบ Zero Zero ซึ่งหมายถึงสามารถดีดตัวได้อย่างปลอดภัยแม้ในขณะที่เครื่องอยู่บนพื้น แม้ว่าในที่สุด Kfir จะถูกปลดประจำการจากภารกิจหลักในกองทัพอากาศอิสราเอล แต่ความสำคัญของมันในประวัติศาสตร์การบินของประเทศก็ไม่เคยลดลง มันเป็นเครื่องบินที่เชื่อมโยงระหว่างยุคที่ต้องพึ่งพาการนำเข้า กับยุคแห่งความเป็นอิสระทางเทคโนโลยีทางทหาร Kfir ได้ช่วยปูทางให้กับอุตสาหกรรมการบินของอิสราเอลให้ก้าวสู่ระดับโลก และช่วยวางรากฐานให้กับยุทธศาสตร์การรบทางอากาศที่เน้นความเร็ว ความแม่นยำ และเทคโนโลยีที่ล้ำหน้า เมื่อวิเคราะห์ในภาพรวม Kfir เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนขององค์การพัฒนาเทคโนโลยีภายใต้ข้อจำกัดทางการเมือง การถูกกดดันให้สร้างสรรค์โดยไม่พึ่งพาภายนอก กลับกลายเป็นโอกาสในการสร้างนวัตกรรมที่ไม่เหมือนใคร Kfir กลายเป็นเครื่องบินที่ใช้งานได้ในหลายสถานการณ์ มีต้นทุนต่ำดูแลรักษาง่ายและปรับปรุงได้อย่างต่อเนื่องแม้ในยุคดิจิทัลเครื่องบิน Kfir บางลำยังคงได้รับการอัปเกรดด้วยระบบเรดาร์ใหม่ ระบบนำทาง จี พี เอส และพออดตรวจจับเป้าหมายขั้นสูง แสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่งขององค์การออกแบบตั้งแต่แรก สุดท้าย Kfir ไม่ใช่แค่เครื่องบินรบแต่เป็นสัญลักษณ์แห่งความมุ่งมั่น ความสร้างสรรค์และความเป็นอิสระของประเทศอิสราเอล มันทำหน้าที่เป็นสะพานสู่ยุคใหม่ของอุตสาหกรรมป้องกันประเทศอิสราเอล เป็นรากฐานที่ก่อให้เกิดระบบอากาศยานที่ล้ำสมัยในปัจจุบัน ไม่ว่าจะปฏิบัติภารกิจในตะวันออกกลาง หรือบินในท้องฟ้าของประเทศอื่น Kfir ยังคงฝากร่องรอยแห่งพลังความแม่นยำและการไม่ยอมแพ้ไว้ในประวัติศาสตร์ของเครื่องบินรบสมัยใหม่